อืมตัวเท่าไหร่อ่ะเฮีย
ใครใครเป็นคนคิด
เอ่อตัวนั้นถ้าทำจริงสามแสนห้าครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวนี้อะครับสาม
ตัวตัวใหญ่ตัวนี้
แต่ผมทำแค่แสนเจ็ดครับ
แสนห้า
แสนเจ็ด
แล้วไอ้ตัวสีเหลืองอะเฮีย
แสนเจ็ด ตัวสีเหลืองเจ็ดหมื่นห้าครับ
อ
อืืม
ม
เพราะว่าที่เขียนเขาเขาเขาไปลงไว้เลย พวกนี้ก็ไปลงราคาไว้เลย
โอ้โห
อ่าก็ทำขอบคุณขอบพระคุณผมครับ ว่าให้สนับสนุนครับ
อ่า
คนเสียงกงตลาดนะครับเข้าใจไหมจะมีราคาบอกไว้หมดเลย เราซีซัวไม่ได้ของหลวง
อืมสองตัว
เพราะว่าเรายกให้หลวงไปละสองตัวนี้
อืม
อ่
อ๋อ
ผมไม่ได้เป็นเจ้าของครับ
า
แต่ผมมีลิขสิทธิ์ครับ
มูลค่าที่เฮียว่านี่คือเรายกให้ไปฟรีๆเลย
ยกให้เลยครับ ผมได้มาล้านกว่าครับ คนช่วยไปจากล้านกว่า
มี มีคนมาขอให้เฮียทำหรือว่าเฮียเป็นคนคิดไอเดียที่จะทำเอง
มีครับมี ใคร ผมเป็นคนคิดครับ
อ่า
ผมบอกว่าแถวนี้มันน่าจะตั้งตั้งไอ้หุ่นยนต์เป็นที่ระลึกนะแล้วนักท่องเที่ยวเพราะที่นี่มันเซียงกงแห่งแรกในประเทศไทยเลย
อ่า
อ๋
ตั้งแต่ผม
อ
อืม
เกิดมาผมก็เห็นแล้ว
ผมก็เดาๆว่าอย่างนั้น
โอ
แส้ดงว่าอ่า
เพราะว่าเพราะว่าผมผมเป็นเท่าแก่ได้อายุแปดขวบแล้ว
ต้น
ผมไม่ได้อ่านหนังสือนะ
อือฮะ
ผมอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้
อือฮะ
ผมขายเรียงเบอร์ แล้วขายลูกเหม็นแล้วก็มาทำอะไรตอนอายุสิบสี่อายุยี่สิบกว่า ผมเหลือไปร้อยร้อยล้านเลย
โอ้โห
เออ
หากไม่ได้ง่ายๆ
ย
ผมวันหนึงกำไรตั้งร้อยห้าสิบล้านน่ะ
โอ
ซื้อบริษัทดับเบิลเอไปถามดิดับเบิลเอ
้
อ่า
ซื้อเครื่องห้าร้อยตัว
โอ้
อ่าฮะ
ตัวนึงกำไรสองแสนห้า
อื
โอ้โ
ห้าร้อยตัวก็ไป
ม
ห
คูณเอาแล้วกัน
นี่ไง
อืม
เข้าใจยัง
เจอจนได้เฮีย
บริษัทตีเพชรอิตาเลียนไทยชอกันช่าง
อืม
ผมอะ
นักเลงประเทศไทยเรียกเฮียเซ้งหมด
ชอบมาก
เฮียเซ้งโอ้ยเราได้รู้จักตำนาน
นี่ไงเฮียแซงนี่ไง
นักเลงนะ
แล้วพี่โป้ง.